สวัสดีครับผมก๊อฟ HaPy นะครับแห่งช่อง HaPy Channel นะครับวันนี้นะฮะเป็นรายการ HaPy เซอร์เวย์ นะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะพามา survey สถานที่อะไรนะครับผมมันอยู่ที่ซอยน้ำตกหินลาดนะครับเป็นสถานที่แห่งหนึ่งแห่งเกาะสมุยนะครับผมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ยินมาจากเจ้าปักนะครับเจ้าปัก HaPy ของเรานะครับว่าร้านนี้ครับเป็นบาร์ลับแห่งหนึ่งนะครับที่อิงกับธรรมชาตินะครับผมบรรยากาศเนี่ยนะครับอยู่ริมน้ำตกนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่านิสัยเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยได้ข่าวว่าติดมากนะครับผมไม่สนใจนะฮะว่าจะขายได้ดีหรือคนเยอะไหมครับเขาต้องการให้ลูกค้าของเขาเนี่ยนะครับได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติพร้อมเสียงเพลงและก็เครื่องดื่มกาแฟหลายๆอย่างที่ร้านจัดสรรให้คุณได้มารับชิมกันนะครับอยากรู้ไหมล่ะครับว่าร้านที่ผมพาเนี่ยสวยแค่ไหนแล้วก็เจ้าของเนี่ยมีนิสัยยังไงวันนี้ผมจะมากวนตีนเจ้าของร้าน Waterfall Farm Cafe ไปเราไปกวนตีนเจ้าของร้านกันดีกว่าเชิญครับ มาเลยครับ หลังจากผมนะฮะได้มาชมบรรยากาศร้านโอ้โหบรรยากาศร้านเป็นไงครับท่านผู้ชมสวยมากครับฟินได้ใจเลยครับอยากมีสาวๆข้างกายมานั่งดื่มกาแฟในบรรยากาศอย่างนี้จังเลยครับผมว่าเป็นอะไรที่มันโรแมนติกนะฮะมันเป็นบาร์ลับที่สามารถพาสาวๆนะครับ มาดื่มด่ำนะฮะกับเครื่องดื่มนะฮะและธรรมชาติน้ำตกนะฮะได้ยินเสียงน้ำนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าบอกไม่ถูกครับคุณต้องมานะครับบอกเลยนะฮะถ้าไม่มาที่นี่นะเหมือนคุณขาดอะไรในกลิ่นไอของความเป็นสมุยเดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มกันนะครับว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าของร้านกันด้วยยังหาเจ้าของร้านไม่เจอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสั่งอะไรครับเอ้
เจออ้าวสวัสดีครับพี่
ย สวัสดีครับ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 พี่เล็กครับพี่เล็ก
เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ ครับพี่เล็กนะครับโอเคพี่เล็กครับผมก็
ครับ
HaPy นะครับ
โอเค
วันนี้ได้พาท่านผู้ชมนะฮะของช่อง
อืม
HaPy Channel นะฮะบังเอิญว่าผมได้ยินข่าวว่าที่นี่เป็นบาร์ลับของสมุยนะครับเป็นบาร์ที่เป็นสไตล์ธรรมชาตินะครับ
ครับ อืม ครับ
หายากมากในประเทศไทยนะครับแล้วอยู่บนเกาะนะฮะที่น้ำทะเลล้อมรอบ
ครับ ครับ
ขึ้นชื่อจริงๆครับผมได้เมื่อกี้ได้ไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
เดินดูแล้วใช่ไหม
ไม่ผิดหวังเลยพี่
โอเคโอเค
ผมอยากจะคุยกับพี่มากเลย
ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันหน่อยได้ไหมครับพี่
โอเค
เดี๋ยวพี่แนะนำกาแฟสักแก้วหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยว
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกัน
เราไปคุยกับพี่เล็กกันนะครับแล้วก็ไปดูว่าพี่เล็กจะเอาเครื่องดื่มอะไรให้ผม
เล่นหรือกาแฟ
นี่เป็นเมนูทางร้านใช่ไหมครับพี่เล็ก
ใช่ครับ
โอ้โหทำสวยมากครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานบ้าง โอ้เมนูหลากหลายมากครับเนี่ยนี่คือหน้านี้เป็นเครื่องดื่มกาแฟกัญชาใช่ไหมครับ
ใช่ครับค่อยๆไล่ไปเครื่องดื่มน้ำผลไม้น้ำปั่น
อันนี้เป็น
appetizer แล้วก็ของหวานก็ไปพวก main course ใช่ใช่
มีอาหาร main course ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารยุโรป
สามารถพามาดินเนอร์ได้เลยนะครับเนี่ยสถานที่แห่งนี้นะฮะครบเครื่องนะฮะ
ได้ครับ จริงๆที่เนี่ยนั่งนั่งสบายๆจนอิ่มได้เลย
สามารถนั่งทำงานอยู่ทั้งวันก็ได้นะสำหรับคนทำงานออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ได้ได้จริงจริงๆช่วงนี้น่าจะ work ด้วย work from cafe very good
ถูกต้องครับพี่ very good มากครับ
ใช่ไหม
คำนี้ซื้อครับซื้อครับ
นั่งฟังเสียงน้ำสบายๆดีจะตายอ่าครับ
ใช่นะฮะ อย่าลืมนะครับท่านใดนะฮะที่อยู่กับความวุ่นวายนะฮะในเมืองหลวงนะฮะมา work from
คาเฟ่
cafe กันนะครับที่เกาะสมุยนะฮะหายากนะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะนี่ครับดูเมนู
<laughs>
มีทั้ง main course นะฮะแล้วก็อาหารสามารถพาดินเนอร์นะฮะคู่รักอะไรได้เลยนะฮะเป็นสถานที่ทำงาน open air นะครับอยู่ในใจกลางธรรมชาตินะครับเรียกว่าน้ำตกทีนี้ครับพี่เรามานั่งคุยกันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวพี่ให้ชิมกาแฟก่อน
อ๋อได้เลยครับพี่
ดีกว่าไหม
ได้
อ่า
มานี่ก็ต้องชิมกาแฟ
ใช่มาชิมกาแฟกันมาพอดีเลย
สวยนะครับเนี่ยไม่คนเสิร์ฟก็สวย <laughs> ครับ
อะใช่ไหม นั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
หอมพี่
จริงๆทำไมผมถึงให้ชิมกาแฟตัวนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟนมมันจะถูกกลบเกลื่อนกลิ่นกาแฟไปจนหมด ก็เลยอยากให้ชิมกาแฟที่เป็น original ซึ่ง original เนี่ยถ้าดูแล้วดื่มง่ายสุดก็จะเป็นอเมริกาโน่แต่ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่บางทีอาจจะหนักไปสำหรับบางคน
ใช่ครับ ครับนี่หอมมากครับพี่
นะครับอเมริกาโน่จะได้กลิ่นชัดยิ่งเราไม่ปรุงไม่อะไรเลยไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยเราจะได้ความหวานของกาแฟนะครับแล้วก็กลิ่นผลไม้ที่แฝงอยู่ในเมล็ดกาแฟด้วย
นี่มันเป็นการเอาใจใส่ของลูกค้ามากนะครับการเอาใจใส่ของบริการทั้งสถานที่และก็วิธีการทำนะครับแต่ผมฟังพี่นะครับแล้วผมดมกาแฟไปด้วยเนี่ย ที่เอาใจใส่ทุกเมนู
ดมนะดมนะ
ดมครับดม
อย่าดื่มทำจมูกเอ้ยอย่าดื่มทางจมูกนะ
ลองด้วยก็ดีนะพี่ตอนเนี้ยโควิดด้วย <laughs> แล้วมาตรการที่ร้านความปลอดภัยช่วงแบบโรคระบาดโควิดนี้ก็มีมาตรการอะไรบ้างครับตอนนี้
<laughs> จริงๆตั้งแต่โควิดเข้าใหม่ๆเนี่ยนะครับเราก็เสริมมาตรการต่างๆเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ
ครับ ครับ
ที่เป็นตัวเดียวกับปล่อยเจลแอลกอฮอล์ในตัวเลยนะครับ แล้วก็ QR code ในการเช็คอิน
อ๋อก็คือ่
ตางๆของภาครัฐนะครับแล้วก็จะเป็นสมุดลงบันทึกแล้วก็จะมีพวกน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนานาที่เราใช้มาตลอด
ก็คือเพื่อว่ามาตรการก็คือถูกต้องตามกรมสาธารณสุขโรคระบาด
ใช่ที่นี่โชคดีอย่างหนึ่งครับตรงที่ว่าบางพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิด
ครับ
ใช่ไหมฮะพอเป็นพื้นที่ปิดมันจะต้องมีการ
ใช่ครับ
flow ของอากาศปริมาณ
ใช่ครับ
แต่ที่นี่มันเป็น outdoor แล้วอากาศถ่ายเทตลอดก็เลยสะดวกมากเลยครับ
ครับ ผมรู้สึกว่าผมดูจาก location ที่ร้านนะครับดูจากที่นั่งอะระยะห่างก็พอสมควร
ครับ ห่างครับเราวางไว้ห่างมาก
ใช่ครับผมดู ครับดูแล้วมันสบายใจนะครับเพราะว่ามันก็ห่างกันเยอะนะฮะ
ใช่
ทีนี้นะครับผมอยากจะมาขอถามพี่หน่อยนะฮะไหนๆก็ได้เจอพี่เล็ก
อืม อ่ะว่ามา
ตัวเป็นๆแล้วนะฮะอยากจะรู้แนวคิดนะครับอยากจะรู้ความคิดพี่อยากจะรู้ว่าแรงบันดาลใจนะฮะอยากจะรู้ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้เกิดคาเฟ่แห่งเนี้ยผมมองนะครับตอนนี้เป็น
ครับ
signature ของสมุยสถานที่หนึ่งนะครับที่ว่าคนต้องมาเช็คอินเพราะผมมองว่าทั้งบรรยากาศนะฮะ ทั้งความเอาใจใส่ในการบริการของพี่นะฮะทั้งเมนูอาหารรูปแบบเมนูนะฮะแล้วก็มีหลากหลายทุกอย่าง
ครับ
มันสามารถได้หลายๆด้านนะครับของความรู้สึกที่จะมานั่งนะฮะจะทำงานเอ่ยจะพาครอบครัวมาเอ่ยหรือจะพามาดินเนอร์เอ่ยพี่ตอบโจทย์หมดทุกอย่างผมเลยอยากเจอพี่ผมเลยเสาะหาว่าวันเนี้ยผมมาลุ้นมากเลยนะครับว่าจะได้เจอพี่ไหมเขาบอกว่าพี่หาตัวยากมากเลยพี่ไปหลบที่ไหนมาครับ
ครับ ครับ <laughs> ปกติก็อยู่ครับแต่ช่วงนี้มันจะมีหายไปบางช่วงเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่เราทำร้านกาแฟ
อืมครับ
นะครับ ก็มีบางช่วงที่พี่เริ่มขึ้นไปปลูกกาแฟบนภูเขา
ปลูกกาแฟเองด้วยเป็นไงล่ะครับ
นะครับ อ่า
ว้าวเลยนะครับอย่างนี้
ก็เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มก็คงใช้เวลาประมาณสัก2ปีเพื่อจะได้กาแฟชุดแรกประมาณสัก
ครับ
20%ของกำลังการผลิตก่อนเพื่อให้เรามา test กันก่อน
อืมครับพี่
หลังจากนั้น 3-4 ปีหลังก็มีโครงการมีแนวคิดว่าเราจะสร้างมุมนั่งเล่นบนภูเขาณสวนกาแฟด้วย
ครับ ก็คือ
ใช่ใช่
ยกคาเฟ่ขึ้นไปสวนกาแฟเลย
จริงๆคาเฟ่ตัวนี้ยังอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่าหลายคนคงอยากไปเห็นต้นกาแฟคงอยากไปเก็บกาแฟคงอยากไปนั่งคั่วกาแฟในสถานที่จริง
ครับ เสิร์ฟ อืมใช่ครับ ว้าวพี่ว้าวอันนี้ซื้อเลย
ประมาณนั้นเราก็เลยคิดว่ามีความคิดจะทำเรื่องนี้ก็เลยบางทีพี่อาจจะไม่อยู่แต่บังเอิญตอนนี้เราลงชุดแรกเสร็จ
อื ม อ๋อก็คือปลูกต้นกาแฟเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ใช่ที่เหลือก็จะเป็นการดูแลทั่วไปแล้วก็จะเริ่มมีเวลา
แสดงว่าในอนาคตเนี่ยผมจะได้กินกาแฟดอยจากเกาะสมุยบนดอยเกาะสมุย
ชัวร์ครับ ชัวร์ครับตอนนี้เราตั้งชื่อว่าสมุยอาราบิก้าดั้งเดิมเนี่ยดั้งเดิมของทางภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟโรบัสต้าซะส่วนใหญ่
ครับผม อ๋อครับ
นะครับทีนี้ด้วย condition ของสถานที่ปลูกไม่ว่าจะเป็นความสูง
ครับ
ความชื้น
อืม
ปริมาณฝน
ครับ
แล้วก็แสงแดด
ครับ
นะครับมันอยู่ใน condition ที่เราคิดว่าเหมาะต้องบอกว่าเราคิดว่าเหมาะนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทดลองปลูก
อ๋อก็คือช่วงนี้คือเป็นช่วงทดลองนะครับเป็นทดลองของการปลูกผมอยากถามว่าโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์แรกในเกาะสมุยไหมครับที่ว่าเป็นโปรเจกต์ในการปลูกเมล็ดกาแฟ
ใช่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  ใช่ จริงๆเมล็ดกาแฟในสมุยตอนนี้ก็มีคนปลูกอยู่นะครับแต่พี่ไม่มั่นใจว่าที่เขาปลูกอยู่เนี่ย มันเป็นอาราบิก้าหรือโรบัสต้าเราก็ไม่แน่ใจแต่เท่าที่ทราบมาส่วนใหญ่จะเป็นโรบัสต้า
ไม่ทราบว่าพี่ศึกษาการปลูกเมล็ดกาแฟหรือศึกษาเรื่องกาแฟเนี่ยมานานหรือยังครับ
จริงๆไม่นานนะครับต้องบอกตามตรงเลยว่าไม่นานแต่ว่าศึกษาแบบค่อนข้างลึกใช้เวลาในการศึกษา
อืม
พักใหญ่ๆทีเดียวแล้วก็หลังจากที่เราคิดว่าโอเคเราเข้าใจแล้วว่ากาแฟเขาต้องการอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ย
อืม
by product จน final เลยเนี่ยเราต้องทำอะไรถึงจะได้ product ตอนนี้ก็คือเราศึกษาจนครบกระบวนการแล้ว
ครับ ผมอยากมาขอเข้าเรื่อง
ครับ
คาเฟ่แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ
Waterfall Farm Cafe คือชื่อมันก็บอกตรงๆแล้วก็คือ Waterfall
Waterfall ก็คือน้ำตก
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
และคำว่าฟาร์มเนี่ยคือเอามาต่อจาก Waterfall เนี่ยฟาร์ม
ทำไมถึงมีฟาร์ม
ใช่ทำไมถึงมีฟาร์ม
คือเดิมทีเนี่ยนะครับพื้นที่ของเราเนี่ยมันจะมีพื้นที่โล่งอยู่ทางด้านหน้า
อืม
ก็เราก็เลย
ด้านหน้าตรงร้านตรงข้างๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ในพื้นที่ของร้านเนี่ยแหละครับ
ครับ
เป็นโซนที่อยู่นอกร่มไม้ซึ่งเราสามารถปลูกพืชผักได้
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าอะไรที่เราสามารถปลูกเองได้แล้วเอามาใช้ในการปรุงอาหาร
ครับ ก็คือปรุงอาหารที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
มันก็ได้ใช่มันก็ได้อาหารที่สดใหม่ไม่มีสารพิษ
อื
ซึ่งเราปลูกเอง
มสุดยอดมากครับพี่แนวความคิด
ครับ ครับ
ทีนี้นะครับมาถึงเรื่องของแรงบันดาลใจของพี่เล็กนะครับว่าทำไมถึงได้เนรมิตสร้างสรรค์สถานที่แห่งนี้ให้เป็นคาเฟ่ ที่น่านั่งมากครับ
จริงๆตอนเริ่มแรกอ่ะพี่มองแค่มุมกาแฟจิ้วๆเล็กๆนะครับมุมกาแฟเล็กๆแค่ประมาณว่ามีคนมาเยี่ยมเราพร้อมกันได้เต็มที่สัก10คนเรามองแค่นั้นในช่วงแรกครับก็เลยเน้นไปที่มุมที่จะมานั่งดื่มกาแฟนะครับมานั่งกินน้ำปั่นมานั่งทานอะไรเล่นกันเฉยๆทีนี้
อืมครับ อ๋อก็คือแบบ อืม
ด้วยสภาพพื้นที่นะครับมันมีความสบายริมน้ำใต้ร่มไม้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ใครก็มาก็จะรู้สึกว่ามันสบายสบาย
ที่สำคัญนะครับนั่งดื่มกาแฟได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเลย
ครับ
อันนี้เป็น feel ที่แบบมันสร้างขึ้นไม่ได้นะครับพี่
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วนี่ครับเสียงนกร้องก็เจอเสียงจักจั่นนะครับเสียงกิ่งไผ่มันครบอะครับพี่มันครบจริง
จักรจันทร์ก็มีครับ ครับ ครับ
นะครับผมเลยทึ่งในแนวความคิดพี่มากเลยครับคือแล้วแบบพี่เนรมิตออกมาแบบมันเข้ากันไปหมดมันกลมกล่อมอะครับ
จริงๆตรงนี้บังเอิญนะฮะ
ครับ
บังเอิญ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่คิดว่าพี่จะเปลี่ยนจากธุรกิจเดิมมาทำมุมกาแฟเล็กๆเนี่ย ก็คิดว่าหลักๆเนี่ยคือต้องการจะไปสายเกษตรแต่ทีนี้พอเรามาเจอที่ตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันมีศักยภาพในการที่จะมาพัฒนามาเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักได้เราก็เลยโอเคทำตรงนี้ก่อน
อืม ครับ อืม
เพื่อจะได้มีทุนทรัพย์ต่อยอดไปเพื่อจะไปทำเกษตรอย่างที่เราอยากทำประมาณนั้น
อ๋อครับ ไม่ทราบว่า Waterfall Farm Cafe เนี่ยครับพี่ทำมากี่ปีครับเปิดมากี่ปีอะ
ถึงสิ้นปีนี้เป็นปีที่สองเป็นปีที่สอง
นี่2 ปีแล้วครับพี่
ใช่ครับ
พี่ลึกซึ้งมากครับ
เนี่ยถ้าดูภาพตั้งแต่ตอนแรกนะฮาตายเลย
เดี๋ยวผมขอภาพ insert ให้ท่านผู้ชมในช่อง
<laughs> ใช่ ครับ
HaPy
เมื่อก่อนเป็นร้านอะไรก็ไม่รู้ครับดูไม่ได้เลย
ได้ดูนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงและปัจจุบันเป็นยังไงนะแล้วผมเห็นได้ข่าวว่าพี่จะมีกิจกรรมหรือมีงานอีเวนต์
อ๋อ
ในสถานที่ของพี่ครับตอนนี้พอแนะนำหรือพอบอกท่านผู้ชมทางช่องผมได้ไหมครับว่า
ครับครับ
จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
คือจริงๆเรื่องของกิจกรรมเนี่ยทางผมเนี่ยคิดไว้เยอะมากแต่มันก็คิกคิกกักกักคิกคิกกักกักกับโควิดเนี่ยฮะ
ครับเข้าใจครับสถานการณ์ตอนนี้
ใช่มันทำให้พอเราคิดว่าโอเคเราเริ่มเตรียมงานแล้วสุดท้ายเกิดการระบาดระลอกก็ยังไม่ได้ทำแต่คิดว่าระลอกนี้น่าจะผ่านกันยาวเลยนะครับก็เลยโปรเจกต์ต่างๆที่คิดไว้ก็น่าจะผุดขึ้นมาเอาอย่างง่ายๆที่เราเคยจัดแล้วก็คือ
อืม อืมครับ
camping night เคยจัดกันที่นี่นะครับใช่มีบาร์บีคิวมีย่างเนื้อมีก่อกองไฟ
จากที่นี่ใช่ไหมครับคือเวลากลางคืน โอ้โห
แล้วก็ นั่งบนก้อนฟางจิบอะไรเบาๆแต่เซเซ
เออ
ไปบ้างใช่ไหม
ครับ
แล้ว
นั่งแล้วเซเซด้วยใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ใช่แล้วก็มีดนตรีสด
น่าลองพี่
ให้เราฟัง
ตอนนี้นะผมฟังจากพี่นะผมอยากลุ้นให้แบบสถานการณ์โควิดดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นดีขึ้น
ผมอยากมาลองมุมกลางคืนนะครับในร้านพี่บ้างนะครับ
เร็วๆนี้แหละครับเร็วๆนี้แหละ ครับ อันนี้คือกิจกรรมหนึ่งนะแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยทำเป็น
ครับผม
street music เราปิดถนนทางด้านหน้าร้านเลย
อ๋อก็คือปิดโซนทางเข้าร้าน
ใช่ครับเราปิดจัดทุกอย่างไว้บนถนนเราจะยกทุกอย่างออกไปแล้วไปเล่นกันบนถนน
ครับ ก็คือเป็นกิจกรรมของ Waterfall Farm Cafe เลย
ใช่ร่วมกับชุมชนที่นี่ครับ
โอ้โหดีมากเลยครับพี่ก็พูดง่ายๆว่าสืบสานท้องถิ่นถูกไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เห็นผมได้ข่าวว่าที่นี่มีดนตรีสดด้วย
มีครับปกติจะมีทุกวันอาทิตย์ช่วงบ่ายคือตัวพี่เองเนี่ยเอาง่ายๆเอาตรงๆเลยนะ
ครับ
พี่ผ่านชีวิตกลางคืนมาอย่างโชคโชน
โอ้โหแสดงว่าสาย HaPy เหมือนกันนะเนี่ยพี่
เราก็เบื่อไงเราก็เลยอยากใช้ชีวิตกลางวัน
ผมได้มาเจอครอบครัวแล้วอ่ะพอคุยไปคุยมาก็ได้มาเจอครอบครัวแล้วตอนนี้นะฮะนะ
ครับเราก็เลยอยากใช้ชีวิตกลางวันคือแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากตอนที่พี่ไปอยุธยาขออนุญาตเอ่ยชื่อน่าจะไม่มีผลในทางไม่ดีนะฮะที่ที่พี่ไปก็คือชื่อร้านโอ้ลืมชื่อร้านเขาเลยเอาเป็นว่าร้านนี้อยู่ริมแม่น้ำอยุธยา
ครับ ครับ อ๋อหรือแม่น้ำเลยครับ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ในตัวจังหวัดอยุธยาแล้วก็พอตอนบ่ายเนี่ยที่บริเวณสวนหลังบ้านเขาเนี่ย
ครับ
จะล่มหมดเลยเขาก็เลยปรับที่บริเวณนั้นเป็นที่นั่งโดยปูอะไรกันง่ายๆวางโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็มีการ
อ๋ออยู่กับ
ขายเครื่องดื่มแล้วก็นั่งชิลกัน
ธรรมชาติมากที่สุด
สบายๆครับ
อืมครับ
แล้วก็มีดนตรีสดพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยดนตรีไม่จำเป็นต้องอยู่เฉพาะกลางคืนเราเล่นกลางวันก็ได้
แล้วผมรู้สึกว่าผมดูจากเมนูนะครับพี่พอเปิดเมนูพี่มานะฮะดูจากราคามันไม่แพงนะครับกับสถานที่ไม่แพงเลย
ครับ ครับ
นะครับพี่ได้อะไรครับเนี่ย
จริงๆผมถือว่ามันก็ไม่แพงไม่ถูกนะเอาตรงๆเราเองเนี่ยเราก็มีต้นทุนต่างๆนานาทีนี้ เราเซตราคามาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเข้าถึง ได้แต่เราก็ไปได้ด้วย
อืมนี่เป็นข้อดีครับพี่เป็นข้อดีมากๆครับใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับให้เราไปได้ด้วย
ครับเป็นราคาที่พื้นฐานนะครับของการดื่มกาแฟคาเฟ่แต่คุณได้บรรยากาศที่มันประเมินค่าไม่ได้นะผมว่า
ครับ
มันเหมือนธรรมชาติสร้างไว้พี่ล้อมรอบและพี่เหมือนไปเติมแต่ง
ใช่
ให้กับมัน
จริงๆผมมาแอบแฝงเขาเฉยๆนะเนี่ยเพราะว่าธรรมชาติที่นี่ก็สวยอยู่แล้ว
นะฮะ ใช่ใช่ครับพี่แล้วผมอยากรู้ว่าอย่างผมเนี่ยผมรู้แล้วว่ามาที่เนี่ยอะไรมัดใจผม
อ่า ครับ
ผมอยากรู้ความรู้สึกพี่ว่า
สาวที่นี่ใช่ไหมนะ
ไอ้รู้ทันอีกแล้วนะพี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> โอเคเราเล่นเราเล่น
มันเหมือนความอบอุ่นนะพี่จากต้นไม้
ครับ
แหล่งน้ำนะฮะจากบรรยากาศที่พี่ตกแต่งนะฮะ
ครับ
แล้วยิ่งมาเจอพี่ยิ่งรู้สึกอบอุ่นเข้าไปใหญ่
ครับ
แต่ที่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าหรือว่าท่านผู้ชมก็อยากรู้ว่าสถานที่แห่งนี้เขามาเขาจะได้มากกว่าผมหรือเขาจะได้รู้สึกแบบผมพี่คิดว่าร้านพี่มีอะไรดีเขาถึงต้องมาหาพี่
คืออย่างนี้ครับสิ่งที่ผมพยายามสร้างอยู่ตลอดเลยนะ
ครับ
ผมไม่ได้สร้างร้านที่สมบูรณ์แบบนะผมสร้างร้านที่เหมือนกับคุณไปเที่ยวบ้านเพื่อน
อ๋อนี่คือแนวคิดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีมุมสบายๆเมื่อไหร่ที่คุณเจอมุมนั่งสบายๆเนี่ยคุณจะไปนั่งได้บ่อยๆแต่ถ้าคุณไปนั่งหาความสมบูรณ์แบบผมอาจจะให้คุณไม่ได้ทั้งหมด
อ๋อ แนวคิดดีครับพี่ใช่ครับ
นึกออกไหม แล้วเราทำงานอยู่แบบนั้นเนี่ยถามว่าวิธีการทำงานเราก็ค่อนข้างจะตึงๆถ้าเราตั้งเป้าไปแบบถ้าเราตั้งเป้าให้ทุกอย่างสบายๆพนักงานก็ต้อนรับกันสบายๆทุกคนก็มาสบายๆตรงเนี้ยมันถึงจะเป็นบรรยากาศพักผ่อนที่แท้จริงนะพี่ว่า
ใช่ครับ คราวนี้ผมเข้าใจยังไงครับท่านผู้ชมว่าทำไมถึงพี่เล็กได้ตกแต่งร้านออกมาในแนวสไตล์แบบนี้เพราะอะไรครับเพราะความอบอุ่นเพราะการเข้าถึงง่ายเพราะความสบายใจความสมบูรณ์แบบนะครับผมว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกพี่
ใช่ครับ
แต่ว่ามาแล้วสบายใจอบอุ่นที่นั่นแหละจะสร้างความสุขให้คุณได้เสมอ
ใช่ครับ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 
เข้าใจไหมครับพี่ใช่ไหมพี่ ผมว่านะครับร้านนี้นะฮะเที่ยวที่ผมแบบไปมานะครับผมว่าเป็นร้านร้านหนึ่งนะครับพี่ที่ต้องมานั่ง
ครับ
นะฮะถ้าผมมีแฟนผมจะขออนุญาตพามาดินเนอร์
ครับ
สักมื้อหนึ่งนะพี่นะ
ยินดียินดียินดี
ครับผมเพราะว่าผมก็อยากจะรู้นะครับว่าเวลากลางคืนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยผมว่าแสงจะสวยน่าดูนะครับแสงไฟพี่เนี่ยดูแล้วล้อมรอบเลย
ที่นี่มีกิมมิคเด็ดอยู่อย่างหนึ่งนะแต่เรายังไม่ได้บอกใคร
อะไรเหรอครับพี่ บอกผมก่อนได้ไหมครับพี่
อ่าได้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 คืออย่างนี้ครับนะช่วงนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมอยากทำร้านกลางวันก็มีเสียงบอกว่าเฮ้ยพี่ทำให้ถึงดินเนอร์เลยไหม
บอกผมช่องแรกก่อนได้ไหมผมได้ฟัง เรามาฟังกันเรามาฟังกัน อ๋อ
ปิดสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ยังดีอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็รอโอกาสอยู่นะฮะแล้วก็รอความคิดเห็นจากหลายๆคนถ้าเกิดว่ามันไปได้เราอาจจะขยายเวลาไปถึงประมาณสัก
ครับ ครับ อ๋อ
3-4 ทุ่มแต่ยังไงก็ไม่ใช่ร้านที่เป็นร้านเมาหัวทิ่มเป็นร้านที่นั่งดินเนอร์กันสบายๆใช่ใช่ใช่ทั้งๆที่พี่ขี้เมา
ก็ ไม่ใช่ร้านขี้เมาครับ เป็นร้านขี้เอา ผมนึกว่าเป็นร้านขี้เอาเอาอกเอาใจพี่เอาอกเอาใจอะไรเงี้ย
เอ้ย เออใช่เราเอาอกเอาใจเก่ง
โอเค <laughs> เอางี้พี่ถ้างั้น
<laughs> นี่เดี๋ยวยังมีกิมมิคที่ว่ากลางคืนเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยหลังจากที่แสงหายไปแล้วนะหิ่งห้อยที่นี่จะบินเป็นร้อยตัวเลยนะครับ
กับ มีหิ่งห้อยด้วยเหรอ โอ้โหเป็นร้อยนะพี่
ครับ ใช่อันนี้ผมยังไม่บอกใคร
พี่ยกขโมยหิ่งห้อยมาจากอัมพวาเนี่ยพี่
จริงๆพี่ไปซื้อสายไฟเป็นขดมา
อ๋อ
แหม
อย่างนี้ครับพี่ถ้างั้นอยากให้พี่ฝากร้าน Waterfall Farm Cafe นะครับกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ได้ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มีโอกาสได้มาสมุยนะครับก็ขอเรียนเชิญร้านเรามาสะดวกมากครับร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ฝั่งหน้าทอนอยู่ติดกับน้ำตกหินลาดเลยทีนี้เวลาคุณเดินทางมาเนี่ยนะครับถ้าเดินทางโดยเรือเฟอร์รี่เนี่ยร้านเราจะอยู่ห่างท่าเรือเฟอร์รี่ไม่เกิน3 นาที คุณสามารถเดินทางจากท่าเรือเฟอร์รี่แล้วพักเหนื่อย หรือว่าตั้งใจที่จะมาที่นี่เลยก็ได้
ครับ
การเดินทางสะดวกสบายถนนไม่มีขึ้นเขาไม่มีอะไรทุกอย่างราบ
3 นาทีนี่คือท่าเรือเฟอร์รี่ซีทาน
ทั้งสองท่าเลยครับ
อ๋อก็คืออยู่กึ่งกลางเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มาสะดวกมากครับได้รู้จักกับตัวตนของพี่เล็กไปแล้วครับได้รู้จักแรงบันดาลใจนะฮะได้รู้แนวคิดแกนะครับว่าแกสร้างสรรค์เนรมิตนะฮะจินตนาการออกมาเป็นคาเฟ่ได้สวยขนาดนี้ เพราะอะไรนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกิจกรรมต่อไปของแกนะครับยังไงนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง HaPy Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ HaPy เซอร์เวย์ กับก๊อฟ HaPy นะครับผมสวัสดีครั
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
บ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ